ห่อหมกปลากรายค่ะ
Clear River.
ค่ะวันนี้นะคะเคจะทำห่อหมกค่ะห่อหมกปลากรายนะคะไปชมกันเลยค่ะ ก็มีนะคะปลากรายค่ะ น้ำกะทินะคะ พริกแกงค่ะ ไข่ไก่ค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลค่ะผงนัวหรือผงชูรสนะคะ พริกชี้ฟ้า ใบมะกรูด ขาดไม่ได้คือใบยอนะคะ นี่นะคะปลากรายค่ะครึ่งกิโล พริกแกงเผ็ดนะคะ1ช้อนแกง น้ำปลาค่ะ1ช้อนแกงไม่ต้องใส่น้ำปลาเยอะเค็มไม่อร่อย ไข่ไก่ค่ะ2ฟองใส่ลงไปเลย น้ำตาลค่ะ1ช้อนแกง แล้วก็ผงนัวผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ กะทินะคะ ประมาณครึ่งแก้ว ใส่ลงไปเลย ตีส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เคี่ยวไปปั่นเลยค่ะ ปั่นจะได้เหนียว ค่ะเอามาปั่นเลยค่ะ จะใช้ตีก็ได้นะคะแต่เคี่ยวใช้ปั่นเอาค่ะง่ายดี เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เหนียวมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ เอาเทวันนี้เคี่ยวนึ่งในจานนะคะในชามค่ะ ไม่มีใบตอง ต่อจากนั้นนะคะใบยอหั่นฝอยค่ะ รองก้นจานเลย แล้วก็เทส่วนผสมลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะลงซึ้งนึ่งเลยค่ะ รอ20นาทีค่ะสุก ค่ะเพื่อนๆ20นาทีผ่านไปเหมือนโกหกค่ะนี่ค่ะ ทำไมถึงต้องนึ่ง20นาทีเพราะว่านึ่งในถ้วยค่ะถ้วยกระเบื้องเขาหนาด้วย ถ้าเป็นใบตองก็ประมาณ10นาที15นาทีก็สุกแล้ว ห่อหมกรูปหัวใจนะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งด้วยพริกใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยนะคะ ห่อหมก ปลากรายค่ะ เพื่อนลองไปทำกินกันดูนะคะนี่ค่ะวันนี้มาเป็นหัวใจเลยค่ะเต็มๆเลยนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย